จะดีกว่าไหมทำให้รถเกียร์ของคุณสามารถรับชมดิจิตอลทีวีพร้อมกล้องรอบคันได้ เจ๋งขนาดไหนไปชมกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่รถ Kia Carnival นะครับป้ายแดงคันนี้นะครับต้องบอกก่อนคันนี้เนี่ยใช้หน้าจอเดิมของโรงงานทั้งหมดคงเห็นการติดตั้งกันไปแล้วนะครับคันนี้ใช้เป็นซ็อกเก็ตนะครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดเลยนะครับสามารถเพิ่มดิจิตอลทีวีแล้วกล้องรอบคันเข้าไปได้นะฮะการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับมันใช้งานง่ายมากๆนะครับก็จะมีสวิตช์เพิ่มเข้ามาสองตัวนะครับ สวิตช์ในส่วนของตัวดิจิตอลทีวีนะครับแล้วก็สวิตช์ในส่วนของกล้องรอบคันนะครับทำไมถึงต้องมีสวิตช์นะครับในการใช้งานเพราะรถคันนี้เนี่ยไม่มีระบบที่จะแทรกสัญญาณภาพเข้าไปนะครับดังนั้นเนี่ยพอเราใส่ชุดปลั๊กตรงรุ่นเข้าไปนะครับผมจะมีสวิตช์ในการเปิดนะครับเปิด ป้าบเข้ามานะครับ เมื่อตัดเข้ามาดิจิตอลทีวีเลยแบบนี้นะครับ พอเข้ามาในส่วนของระบบดิจิตอลทีวีแบบนี้แล้วนะครับถามว่ากล้องรอบคันใช้งานได้ไหมต้องไปปิดสวิตช์ไหมไม่ต้องปิดนะครับสามารถเหยียบเบรกนะฮะแล้วก็เข้าเกียร์ถอยนะครับใช้งานในส่วนของกล้องรอบคันได้นะครับแล้วกล้องรอบคันคันนี้นะครับ มันสามารถที่จะมองแบบโอ้โหเป๊ะมากๆนะครับมุมมองนี่สวยเลยนะฮะเนี่ยนะครับดูฮะเห็นไหมฮะ สมจริงมากๆนะครับมุมมองแบบ Bird's Eye View รอบคันแล้วก็เห็นตรงนี้นะครับเป็นสถานที่จริงๆนะครับนี่นะฮะ แล้วบอกเลยว่าเป๊ะมากๆเส้นการ calibrate ฝีมือการติดตั้งที่เราเนี่ยเป๊ะสุดๆนะครับถือว่าโอ้โหมันสมจริงมากๆนะครับนี่ฮะพอเราปิดไฟเลี้ยวก็จะตัดไปกล้องหน้านะครับแต่บางทีเราดูหนังนะครับเราสามารถปิดในส่วนของกล้องรอบคันได้นะครับเราตีไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาขัดจังหวะในการรับชมดิจิตอลทีวีนั่นเองนะครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะ เข้าเกียร์ถอยแล้วก็ใช้งานกล้องมองหลังได้ปกตินะครับแต่ว่ากล้องซ้ายกล้องขวาแบบนี้นะครับเวลาผมตีไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะไม่ตัดขึ้นมาขัดจังหวะให้ให้เรารำคาญนะฮะผมลองปิดให้ดูนี่ฮะเห็นไหมฮะ เราตีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จริงแต่ว่าดิจิตอลทีวีจะไม่จะมีไม่กล้องรอบคันมากวนในส่วนของดิจิตอลทีวีแล้วนะครับถ้าเข้าเกียร์ถอยก็ยังใช้กล้องมองหลังได้เหมือนเดิมนะครับนี่คือความเจ๋งของกล้องรอบคันนะครับแล้วก็ดิจิตอลทีวีที่ติดตั้งเข้าไปในหน้าจอเดิมรถ Kia Carnival คันนี้นะครับนี่บอกเลยว่าทุกอย่างเป็นซ็อกเก็ตไม่มีการตัดต่อสายแต่อย่างใด โอเคนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากติดตั้งระบบเจ๋งๆแบบนี้ต้องที่ Mirage Audio ที่เดียวนะครับก็ฝากไว้นะฮะคนที่ใช้รถเกียร์นะครับ Carnival นะครับหรือว่าใช้รถรุ่นไหนก็แล้วแต่อยากติดตั้งระบบดิจิตอลทีวีคันนี้เป็น Asuka เจ็ดสามศูนย์ ตัวใหม่ด้วยนะครับถือว่าเจ๋งมากๆนะฮะลองสอบถามกันเข้ามาแล้วก็กล้องรอบคันแบบนี้ต้องที่เราที่เดียว Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์เบอร์โทร ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า นะครับในส่วนของ ไลน์ นะครับพิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ